นี
ช่างใหญ่มาแต่งให้ค่ะวันนี้
่
ค่ะ
ช่างใหญ่
ช่างใหญ่ไฟกระพริบค่ะ
ช่างใหญ่ไฟกระพร
ได้ไหมิคะน้องคิมต้อง
บ
โอเค
พี่เอปิดตาไหมทับฝั่งนี้อีกหน่อยไหมคะ
อีกข้างนึงค่ะข้างนี้ไม่มีปีก
ไม่มีปีกใช่ป่ะคะนี่ค่ะ
โอ้ยมือสั่นตื่นเต้นแต่งหน้าให้พี่เอ
จริงๆน้องคิมแต่งหน้าพี่เอสองรอบเลยนะคะ ที่ตอนไป เซี่ยงไฮ้ด้วยกันค่ะ
ดูท่าคนสวยสิคะท่าช่างใหญ่เดี๋ยวจะจำท่าไว้นะคะ
เนี่ยน้องคิมต้องเล่นหนังหรือเล่นละครเป็นช่างแต่งหน้าสักเรื่องหนึ่งอย่างเนี้ยค่ะ
เป็นช่างแต่งหน้า
<laughs> แล้วก็เป็นนางเอกอะค่ะเป็นนางเอกที่แบบว่า ต้องแต่งหน้าให้ซุปตาเนี่ยค่ะแล้วพระเอกเป็นดาราแล้วก็บังเอิญจบจากนอกแล้วก็แบบว่าตกงานอย่างเงี้ยค่ะช่วงโควิดเพราะนะ
นี่ได้เป็นพล็อตเลยอ่ะ ได้เป็นพล็อตหนึ่งเรื่องกันอ่ะ
เห็นไหมคะ
สวยค่ะหน้าสวยโดยคิมเบอร์รี่ค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเห็นไหมคะ
สวยอยู่แล้ว
มีคนบอกว่าเวลาพี่เออ่ะใช้แอปแต่งหน้าตัวเองรูปอ่ะพี่เอภูมิใจมากมีคนบอกหน้าเหมือนคิมเบอร์รี่อย่างเนี้ยค่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่ น้องคิมตกใจแต่พี่เอดีใจคือเวลาพี่เอใช้แอปแต่งรูปอะค่ะแอปคือต้องหลายแอปมากอะ
ค่ะ
คือไม่ได้ซื้อมาแอปเดียวคือต้องซื้อแอป Snow ซื้อแอป FaceApp อะไรเต็มไปหมดเลย
แต่เนียนมากเลยนะพี่เอหนูเห็นน่ะรูปเมื่อวานที่ถ่ายกับ
เนียนนะ เห็นไหม บอกพี่เอเครื่องหน้าเหมือนคิมเบอร์รี่เลยพี่เอดีใจมากเลยอ่ะพี่จะใช้แอปนี้ตลอดนะคะ
อ่ะแล้วถ้าหนูใช้แอปนั้นจะหน้าเหมือนใคร
หน้าเหมือนพี่ว่าหน้าเหมือนคิมคาร์เชียน
ก็ได้
มันจะเล็กลงหมดเลยค่ะน้องคิมน้องคิมลองใช้ดูเดี๋ยวพี่เอจะใช้ให้น้องคิมวันนี้ดูดีกว่าเดี๋ยวพี่เอแต่งให้น้องคิมด้วยน้องคิมอย่าด่าพี่เอ
แอปอะไร โอ้วันนี้หน้าบวมวันนี้ต้องใช้แอป
คน จะได้บอกว่า save คิมเบอร์รี่อย่างเนี้ยค่ะ
อ๋อโอเค
วันนี้น้องคิมเอากระเช้ามาให้ไหนๆก็พี่ดาถ่ายแล้วก็อวยพรกันเลยอย่างเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ Happy New Year นะคะพี่เอ
ขอบพระคุณนะครับน้องคิมให้ใครอวยพรใครก่อนดีอย่างเนี้ยค่ะน้องคิมอวยพรพี่เอก่อน
อ่า โอเคได้ค่ะพี่สุขภาพแข็งแรงนะคะมีความสุขมากๆงานเยอะ
งานเยอะๆ เพราะพี่เองานเยอะคิมก็งานเยอะพี่เอรวยคิมก็รวยถูกต้องใช่ไหมคะ
ๆใช่ ถูกค่ะ
อุ้ยแต่ปีนี้เราก็แบบทำงานกันเยอะเหมือนกันนะคะน้องคิมพี่สูพี่เอเนี่ยเนาะกับน้องคิมปีหน้าก็ขอให้มีงานเยอะมากกว่าเดิมแบบร้อยเท่าพัน่เท่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวสอง
อืม ใช ใช่
เรื่องจะออก ที่จะออก
สองเสน่หาค่ะ
สองเสน่หาที่ดูแบบ
ใช่
teaser แล้วน่าดูมากเลยอ่ะอย่างเงี้ย
แซ่บมาก
แซ่บมาก <laughs> ดูกัน
แต่ว่า
ไม่รู้มีคนว่าหรือเปล่าแต่แบบว่าเต็มที่อย่างเงี้ยนะคะสิ่งที่น้องคิมอวยพรมาก็ขอให้น้องคิมแบบว่าสุขภาพแข็งแรงนะคะมีความสุขกับทุกเรื่องในชีวิตทุกเรื่องเลยทั้งเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องความรักทุกๆอย่างอย่างเงี้ยค่ะขอให้น้องคิมมีความสุขมากๆนะคะขอบคุณนะคะ
ที่ เป็นค่ะ
วันนี้เป็นอะไรคะวันนี้เป็นผลไม้นะ
ผลไม้ค่ะ
เอาปอกให้พวกออฟฟิศกินด้วยกันเลยนะคะเพราะว่าให้พี่เอคนเดียวก็แจกไปทั้งออฟฟิศเหมือนกับน้องคิมได้แบบว่าได้เลี้ยงทุกคนนะคะขอบคุณค่ะน้องคิม
ได้ นี่เลยค่ะให้เอามาแบ่งกัน ค่ะ ค่ะ